จะทำอย่างไรครับ ให้สามารถที่จะสปอนเซอร์ผู้มุ่งหวังได้ โดยการที่คุณไม่ต้องวิ่งไล่ล่าผู้คนอีกต่อไป ในวิดีโอนี้ครับผมจะสอนวิธีการที่จะทำธุรกิจออนไลน์ที่ไม่ต้องวิ่งหนีหรือว่าไล่ล่าผู้คนอีกต่อไปนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับวิธีการสปอนเซอร์ ทีมงานใหม่ทุกๆวันครับ ผมเองเคยเจอประสบปัญหาที่เป็นการที่โพสต์ทุกอย่างครับทำทุกอย่างแต่ไม่สามารถที่จะมีผลลัพธ์ในโอกาสทางธุรกิจ ในธุรกิจเครือข่ายหรือว่าธุรกิจออนไลน์ได้นะครับ จึงไม่ได้แปลกใจครับ ผู้คนไม่ค่อยสนใจในเรื่องของการโพสต์แบบตรงๆโพสต์แบบอ้อมๆนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับในการที่เราทำธุรกิจแบบนี้นะครับ มันจะทำให้เราเองเนี่ยนะครับตายจากธุรกิจไปในระยะเวลาแค่ 3 เดือนเท่านั้น ผมเองครับเคยเจอ ถูกปฏิเสธทุกครั้งครับ จากการที่ผมเองเคยไปเชิญโอกาสทางธุรกิจนะครับ แล้วผมเคยเลิกจากการทำธุรกิจนี้ไป แต่มีอยู่วันหนึ่งครับ ผมได้เจอข้อความข้อความหนึ่งที่สามารถทำให้ผมจุดประกายที่ผมได้ศึกษาวิดีโอนี้ จึงทำให้ผมได้สร้างวิดีโอนี้ขึ้นมา แล้วก็เอาระบบนี้มาแบ่งปันให้ผู้คนใช้ นะครับ แล้วเอาระบบนี้ไปใช้ในธุรกิจว่าองค์กรของท่านได้นะครับ ระบบนี้จะสามารถช่วยทำให้ท่านเนี่ยนะครับ ไม่ถูกปฏิเสธในธุรกิจเครือข่ายอีกต่อไป ผมจะสอนในวิธีการที่จะทำให้ความแตกต่างในธุรกิจเครือข่ายนะครับ ที่ไม่ต้องไปออกเป็นสปอนเซอร์หรือว่าถูกปฏิเสธอีกเลย นั่นคือการที่ผมต้องสอนให้ นะครับทีมงานหรือว่า ระบบอัตโนมัติเนี่ยนะครับ ที่จะทำให้ผู้คนนำไปใช้ได้อย่างไรบ้าง ผมจะสอนสร้าง List Capture Page นะครับ ที่ทำให้ผู้คนกรอกข้อมูลเข้ามาเป็นชื่อเบอร์โทร นะครับ แล้วก็อีเมลเข้ามาต้องทำยังไงบ้างที่มีประสิทธิภาพ แล้วก็ให้ผู้คนเนี่ยดึงดูดหลั่งไหลเข้ามานะครับ 3ครับ การสร้างลิสต์รายชื่อที่ไม่มีวันตันในธุรกิจเครือข่ายอีกต่อไป เพราะฉะนั้นวิดีโอนี้มันเป็นวิดีโอที่คุณค่ามากนะครับ 4ครับคนนี้สามารถสปอนเซอร์ทีมงานใหม่ได้ 2-5 คนต่อเดือนนะครับทำยังไงครับ โดยที่ผมเองเนี่ยไม่ต้องปฏิเสธโดนคนปฏิเสธในธุรกิจออนไลน์หรือว่าธุรกิจเครือข่ายต่อไป ผมเป็นคนหนึ่งที่เคยเลิกทำในธุรกิจเครือข่ายหรือว่าธุรกิจออนไลน์ไป แต่ทำไมถึงวันนี้ถึงผมเองถึงโผล่มาในเรื่องของการทำวิดีโอนี้ออกมา เพราะผมได้รู้เคล็ดลับวิธีการในการสปอนเซอร์คนที่ไม่ทำให้ผู้คนนะครับปฏิเสธผมอีกต่อไป 5 ครับ วันนี้ผมสามารถสร้างระบบอัตโนมัติที่สามารถส่งข้อมูล 1,000 ลิสต์รายชื่อในระยะเวลาแค่ 1 วินาทีนะครับ เพราะฉะนั้นระบบนี้นะครับจึงไม่ได้แปลกใจอะไรที่ไม่สามารถไม่มีคนที่สอนระบบนี้ขึ้นมาได้นะครับ มีผมเพียงคนเดียวครับที่สามารถสอนระบบนี้ขึ้นมาได้นะครับ จงฟังให้ดีครับ ระบบนี้มาครับ เป็นระบบฟรีนะครับ 30 วันที่ผมสามารถสอนให้ทำให้ท่านเอาระบบนี้ ไปใช้ได้นะครับ แล้วก็สามารถสร้าง list รายชื่อได้นะครับ แล้วก็เป็นระบบที่สายสัมพันธ์ที่ดีมากนะครับ คนเพียงหนึ่งคนนะครับ สามารถทำให้คุณเนี่ยรู้จักนะครับแล้วชอบในสิ่งที่เราเนี่ยแบ่งปันได้ เพราะฉะนั้นครับระบบนี้จะเป็นระบบแห่งความสำเร็จทุกท่านที่มาดูวิดีโอของผมนี้นะครับ เพราะฉะนั้นยังไงเจอกันในบทต่อไป